ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แมทโพสต์คิดถึงเวลาเที่ยวคนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียว สุดท้ายเจอโยง ไม่รู้ว่านางเอกสาวสุดมั่นแมท ภีรนีย์จะอินกับซีรีส์เน็ตฟลิกซ์เรื่องดัง Emily in Paris เกินไปหรือเปล่า เพราะถึงกับออกมาโพสต์ภาพและแคปชั่นว่า คิดถึงเวลาไปเที่ยวคนเดียว บินคนเดียว เดินคนเดียว ทานข้าวคนเดียว ให้ฟีด Emily in Paris งานนี้ก็ไม่วายเจอชาวเน็ตแซวและโยงไปถึงคนข้างกายอย่างหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์จนได้